ว้าด <laughs> สิโถ ยายอายุเท่าไหร่ยาย คือแข็งแรงแท้ ยายเท่าไหร่
74 75 แล้ว
สิ 74 75 อันนี้ 70 อันนี้ 72 เป็น
มันท่านพอ 70 60 68
68 เป็นน้องแท้ๆ เลยเตี่ย โอ้ พี่น้องมึงดู ดู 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 อันนี้ฝีมือเพิ่นเด้นี่ กองเองเพ่งอยู่นี่ นี่ นี่ ผู้ใดหามาให้
คนละผัว
โอเค แต่ว่าเรามาทำเอง อันนี้เลื่อย เลื่อยไปไอ้ฝิงไฟยามมื้อเช้า
แม่น
เพราะแต่มันเป็นถ่านแล้วก็น้ำหดเป็นถ่านเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะพามาดู นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ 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 พี่น้อง พี่น้องแข็งแรงมากๆ เลย อันนี้บ่แม่นนั่งซื่อๆ เด้อนี่ สิหาว่านั่งเฝ้าบ่แม่น นั่งทับไม้ไว้ บ่ให้ไม้มันเลื่อนแม่นบ่แม่ ให้ไม้มันนิ่งๆ มันสั่นเลื่อยบ่ได้เด้
แม่นอยู่
ป๊าด โอ้ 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 แต่ข่อยก็เฮ็ดบ่ได้ส่ำนี้พี่น้อง มึงดู
ของกูปาดจะว่าบ่หน่อยก่อนเรียกแล้วของนี้
เด้
เออ
เลื่อยคือกัน
เออ กูอยากจะเช่าผู้
โอ้ อันนี้เยื่อยอยู่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง แล้วว่าเราแล้วแต่เช้ากองเก่งเพลงอยู่ อันนี้ของน้อง ต้องมานั่งให้ อ้าว แล้วพูด แล้วเวลายายเลื่อยผู้ใดนั่งทับให้
บ่มี
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาเอง
โอ้ อันนี้เป็นน้องสาว อันนี้เป็นพี่ อันนี้สิ 70 แล้ว อันนี้ 74 ว้าด โอ้ย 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 สิเลื่อยสิขาดแล้วแหม ป๊าด สิเบิดเป็นท่อนสองท่อนแล้วเนาะแม่เนาะ พูดล่ะ นี่ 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 ให้เราเบิ่งมึง นี่ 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 นั่งทับ นั่งทับไม้ บ่แม่นนั่งเว้ากันเล่นซื่อๆ บ่แม่นเด้นี่ นั่งมีประโยชน์เด้อค่ะเด้อ เนี่ย เพีย ป๊าด เนี่ย พามาเบิ่ง ผู้เฒ่าบ้านตุข่อย บ่แม่นเฒ่าซื่อๆ เด้ เฒ่าคุณภาพ <laughs> เฒ่าแข็งแรง เฒ่ามีประโยชน์ เฒ่าคุณภาพอีหลี ป๊าด ขอให้อายุยืนยาวแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปแบบนี้เด้อ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่ามีโรคภัยเบียดเบียนเด้อคุณยายเด้อ พูดล่ะ โอ้ย พุ่นเด้อ เดี๋ยวปีใหม่ เดี๋ยวปีใหม่จะซื้อของขวัญปีใหม่มาฝากคุณยาย เออ ปังปังพะนะแล้วว่า ปังปังพะนะ แล้วหูจักจ่อยเด้อเนี่ยว่าปังปังคือหยังอะ
ปังปังเด้อ
ปังปังเด้อพะนะแล้วว่าพี่น้อง ปัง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 พะนะ โอ้ย พุ่นล่ะ ป๊าด เลื่อยเองเบิดเลยติอยู่เนี่ย กองใหญ่ๆ เนี่ย
เออ
เฮ็ดมื้อละหน่อย มื้อละนั่น ว่างๆ ก็เฮ็ดไป ฮะ
มื้อละหอบสองหอบไป
โอ้ คือว่างเฮาก็ เฮาว่างก็เลื่อยไปเลย
เออ
โอ้ บ่ธรรมดา โอ้ มึงดู หม่องอยู่ หม่องเซา หม่องฮ่ม พุ้นล่ะ โอ้ย ฮ่มอีหยังเนี่ย ฮ่มบอกไม้บอกกูด โอ้ย เนี่ยพี่น้อง ความสุขแบบบ้านตุข่อย ความสุขแบบบ้านๆ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่างๆ เพิ่นก็เฮ็ดไป ลูกเต้าเพิ่นก็บ่ได้บังคับดอก นี่ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ได้ออกกำลังกายไปเนาะยายเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงทั้งสองคนเด้อ